สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับพบกับผมนะครับอาเมกมีกุศลเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกนะครับวิธีโหลดเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับผมอ่าเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ เอาไว้เพื่อไปประกอบคลิปวิดีโอของเรานะครับเพื่ออัปโหลดลงใน YouTube นะครับหรือว่าอัปโหลดลงในเพจหรือว่า Facebook ต่างๆนะครับผม อ่าเพลงนะครับที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับเราก็จะไปโหลดใน YouTube Studio นะครับวิธีเข้าไปใน อ่าเข้าไปดาวน์โหลดนะครับก็ไม่ยากนะครับผมก่อนอื่นนะครับ เข้าไปใน Google Chrome นะครับเปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับผม อ่าพอเปิดขึ้นมาแล้ว ก็ทำการพิมพ์นะครับคำว่า YouTube Studio นะครับ ตัวนี้เลยนะครับอ่า Y O U T U B E S T U D I O นะครับผมพอพิมพ์แล้วก็กดค้นหานะครับ กดค้นหาแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ให้สังเกตตรงนี้ครับผมให้สังเกตตรงนี้นี่ครับ ตรงนี้ครับผมที่มันมีตัว G แล้วก็มีสี อยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็เขียนคำว่า U อะไรเขียนคำว่า studio dot youtube dot com นะครับแล้วก็มีตัวใหญ่ๆข้างล่างเป็น YouTube Studio นะครับผม ให้เราทำการกดเข้าไปครับ อ่าพอกดเข้ามานะครับ มันก็จะโชว์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันบอกให้เรานะครับ เข้าไปใช้ในแอป ดาวน์โหลด อ่าสตูดิโอแอปดาวน์โหลด แอป YouTube Studio นะครับแต่เราจะไม่เข้าไปตรงนี้นะครับอ่าให้เรามองหาคำว่าใช้สตูดิโอต่อนะครับผมห้ามกดคำว่าดาวน์โหลดแอปนะอ่าให้กดตรงใช้สตูดิโอต่อนะครับ อยู่ข้างใต้ดาวน์โหลดแอปนี่แหละอ่ากดเข้าไปตรงใช้สตูดิโอต่อครับผม กดเข้ามานะครับ รอสักครู่ วิธีนี้ก็สามารถใช้ได้ในมือถือนะครับมือถือ ทุกรุ่นนะครับหรือว่า ในคอมมันก็ไม่ยากหรอกนะครับวิธีใช้ในคอมนะครับผม หรือว่าจะใช้แบบ อันนี้ก็ได้นะครับ วิธีนี้คือใช้ในมือถือนะครับ อ่ามันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ พอมันเด้งมาหน้านี้แล้วนะครับ ก็เป็นหน้า YouTube Studio ของเรานะครับเป็น Studio ให้เรา สังเกตนะครับด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับมันจะมีแถบมากมายนะครับแถบมากมาย อ่าตัวแรกมันจะเป็นโลโก้ช่องนะใช่ไหมอ่าโลโก้ช่องของเรานะครับ ให้เราทำการปัดนะครับ ปัดเลื่อนขึ้นครับผม ด้านซ้ายมือนะ อ่าสังเกตตรงด้านซ้ายมือปัดเลื่อนขึ้นนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ครับผม ตรงใกล้ๆฟันเฟืองครับผมมันจะมีรูปอ่ากุญแจซอนอยู่นะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงที่ สีฟ้านะครับแตะอยู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้ครับผม ตรงสีฟ้าเลยนะครับกดเข้าไป กดเข้ามาครับ อ่าพอกดเข้ามาแล้ว ก็จะเห็นนะครับเพลงมากมายนะครับ เพลงมากมายเลยนะครับ ชอบเพลงไหนแล้วก็ทำการกดเพลย์ดูก่อนได้นะครับกดเพลย์เพื่อฟังก่อนได้นะครับว่า อ่า เราชอบไหมนะครับ กดเพลย์ดูได้ อยากจะค้นหาก็สามารถค้นหาได้นะครับเนี่ยค้นหาหรือว่ากรองคลังนะครับกดตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดนะครับ ขึ้นมาเด้งขึ้นมานะครับว่าเราจะเอาประเภทไหนนะครับ ประเภทที่ต้องการจะประกอบกับคลิปนะครับว่าเราจะเอาประเภทไหนแล้วก็กดค้นหาได้นะครับ หรือถ้าไม่อยากค้นหานะครับก็ทำการ กด เพื่อฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขอแตะออกก่อนอ่า อ่า ถ้าไม่อยากค้นหาแล้วก็ทำการเลื่อนขึ้นแล้วก็กด อ่าเพลย์ฟังได้นะครับวิธีเพลย์ก็นี่ครับตรงนี้ครับ เนี่ย เพลย์ฟังวิธีหยุดเราก็กดแตะครั้งหนึ่งอ่าหยุด อ่า พอเราเพลย์ฟังแล้วเราชอบเพลงนี้ให้มาดูนะครับด้านขวามือ อ่าด้านขวามือมันจะขึ้นคำว่าดาวน์โหลดเห็นไหม นะครับ ขึ้นคำว่าดาวน์โหลดแล้วก็กดตรงไปนะครับกดเข้าไปในดาวน์โหลดเลยนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดแล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับผมให้เรียบร้อยนะครับพอดาวน์โหลดเสร็จ เพลงของเราก็จะอยู่ในเครื่องโทรศัพท์ของเราในมือถือของเรานะครับผมวิธีเราจะใช้งานแล้วก็ดึงไฟล์ในมือถือเข้ามาตัดต่อคลิปได้เลยนะครับผมง่ายๆนะครับผมเพลงในนี้คือปลอดลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับผมไม่มีทางติดลิขสิทธิ์นะครับปลอดภัยล้านปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเพลงในนี้ทุกเพลงนะครับให้แนะนำนะครับ YouTube หรือว่า ทุกคนนะครับที่ ทำออนไลน์อยู่นะครับ หรือว่าทำ YouTube อยู่นะครับทำ YouTube อยู่ก็แนะนำ ให้มาโหลดเพลงในนี้ไปประกอบคลิปนะครับ จะได้ปลอดภัยเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ทั้งหมด นะครับผมจะได้ไม่มีปัญหาภายหลังนะครับ อ่า สำหรับวันนี้นะครับคงมีแค่นี้นะครับสำหรับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ มาบอกวิธีดาวน์โหลดเพลง เพื่อไปประกอบคลิปวิดีโอเพื่ออัปโหลดลงใน YouTube ของเรานะครับ ก็มีประมาณนี้ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMac มีกุศลด้วยก็แล้วกันนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าว่าจะมาลงคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยก็แล้วกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ